สวัสดีครับท่านลูกค้าล้านกล้าแปดแปดนะครับ วันนี้คุณเชมพาพวกเรามาที่เมืองเล่อตง เกาะไหหลำของประเทศจีนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองเล่อตงนะครับคุณเชมพาพวกเรามามาดู ฟาร์ม การปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ เล็กข้างหลังนี้นะครับ เป็นไม้ฮวงหัวลี่หมดเลยนะครับ ที่เราปราบเป็นกล้องข้างหน้านะครับ เห็นไหม ไม้ของฮอลลี่ที่ปลูกกันอยู่ ข้างหน้านี้หมดเลย ไม้ของฮอลลี่ ที่ปลูกกัน ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ค่อยมีหญ้าอะไรนะครับ แต่ละต้นแต่ละต้น เคลียร์ได้ดีอยู่